ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าสำหรับคนที่ซื้อของใน Shopee หรือว่า Lazada เนี่ย เราสามารถคืนของเขาได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมแนะนำว่า บางร้านเขาก็ไม่ยอมนะ ก็ต้องถามไว้ก่อนเลย ปกติผมจะถามทุกที่เลย อย่างอันเนี้ยผมจะถามไว้เลย ซื้อผิดไซส์เปลี่ยนได้ไหม เขาบอกสามารถเปลี่ยนได้ ก็โอเค ก็ลองดูปรากฏว่า เอามาก็ผิดไซส์จริงๆ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าตกลงมันผิดไซส์จริงๆกันแล้วกันนะ แล้ว คือไซส์ที่เขาให้มามันใหญ่กว่าไซส์ที่เขาระบุจริงๆใน ที่ผมได้มาเนี่ย มันใหญ่กว่า ที่ เขาระบุไว้ในเว็บจริงๆอ่ะ ผมก็เลยส่งกลับไปเลย นะ วิธีการ ก็ง่ายๆนะใน Shopee เขาจะมีบอกอยู่แล้วว่าเราสามารถ เนี่ย เวลาเรา เข้ามาดูประวัติอ่ะ มันจะมีบอกนะ แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้ซื้อของไว้เลย <laughs> ก็เลย ไม่มีบอกว่าคืนเงินอะไรประมาณเนี้ย คือผม มัน คุยกันไปเรียบร้อยหมดแล้ว ทุก transaction จบไปแล้วนะครับ ก็เวลาคืนเนี้ยก็ง่ายๆอะครับ Shopee เขาจะให้ พอเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะ สั่งคำสั่งส่งคืนของนะ ก็จะมี QR code มาให้นะครับ แล้วก็แพ็คของให้อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ทุกอย่างนะ ให้มันดูเป็นสภาพเดิมเหมือนของที่เอามาตั้งแต่ตอนแรกที่ได้มาตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วก็แพ็คไปส่งคืน เขาจะให้ส่งคืนได้ทาง Kerry แล้วก็ทางไอเนี้ย Big C นะครับ ก็อันนี้ผมก็ไปส่งคืนที่ Big C เนาะ นี่ก็ถึงมือเขาไปแล้วเนาะ จริงๆ นี่ผมถ่ายไว้วันที่ 20 นะครับ แต่ว่าน่าจะปล่อยคลิปประมาณเดือน November ก็จะได้ใบนี้มานะครับไว้ใช้ในการยืนยัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เงินที่คืนน่ะมามันจะคืนไปในระบบ Shopee Pay นะครับ ดังนั้นก็ต้องมี Shopee Pay ด้วย แล้วก็ เงินเนี่ย วิธีการเอาออกมาสู่ธนาคารทำไงก็ไม่รู้ เพราะว่าผมปกติผมซื้อของใน Shopee เป็นประจำนะ ผมก็เอาเงินเก็บไว้ใน Shopee Pay นั่นแหละนะ วิธีการนี้ก็จะรอประมาณ ของผมมารอแค่ 7 วันเอง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เผลอๆไม่ถึงด้วย แต่มันขึ้นอยู่กับว่า เราส่งช้าส่งเร็วแค่ไหนนะ อันนี้ก็ลองดู ถ้าเกิดใครได้มาได้ของมาอย่างเงี้ย ไซส์ไม่ตรง หรือว่าสีไม่เป็นอย่างที่ต้องการของไม่ดีอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปด่าเขาอย่าเพิ่งไปด่าคนขายนะครับ เราส่งคืนได้ครับผมแล้วก็จะได้เงินคืนอย่างที่บอกไปแต่อาจจะต้องรอ นิดนึงเพราะว่ากระบวนการส่งเนี่ยมันช้า ช้ากว่าเราไปส่งไปรษณีย์เอง แต่ว่าส่งเวลาส่งกลับเนี่ยมันฟรีอะถ้าเราไปส่งที่เคอรี่หรือว่าส่งที่ ตัวบิ๊กซีเนี่ยมันจะฟรีนะครับ แต่ว่ามันก็จะช้านิดนึงอาจจะช้ากว่าการเราที่เราไปส่งเอง2-3 วันแต่มันส่งฟรีนะครับ แล้วก็ง่ายๆส่งคืนได้ แต่จะช้านิดนึงแล้วก็ส่งฟรี แล้วเงินที่ได้กลับมาก็จะเป็น เงินใน Shopee Pay นะครับอ่ะผมบอกแค่นี้แล้วกันที่เหลือก็ไม่น่าจะยากแล้วนะครับสำหรับคนทั่วไป โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีจ้า